เจอกล่องตู้เย็นนะคะ ไม่ใช่กล่องตู้เย็นกล่องเครื่องซักผ้าค่ะ อันนี้ก็คือข้างในนะ แล้วก็เอามาตัดครึ่งแผ่ออก แล้วก็เอามากรีด แล้วก็หักครึ่งค่ะ ทำเป็นหลังคานะคะ ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นกรีดทะแยง แล้วก็พับแทนนะคะ ก็จะเป็นมุมฉากแบบนี้ อันนี้ก็ประกบปิดแบบนี้นะคะ ใส่หลังคาเข้าไป เดี๋ยวมาดูตอนแปะเทปเสร็จแล้วกันนะ นี่นะหลังคาเสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้ทำไว้เพราะว่ามันไว้เก็บของได้ ก็เลยไม่ได้ทิ้ง ทำเป็นทรงนี้ แยกประกอบได้นะ หลังคากับตัวบ้าน วาดโครงประตูนะคะ มาเจาะประตูกัน หนาเหมือนกันนะเนี่ยก็เจาะมาถึงแค่ตรงนี้พอนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นเอาไว้เปิดปิดได้ค่ะ ว้าว ได้ประตูแล้ว เดี๋ยวจะเจาะหน้าต่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไซส์นี้นะคะ หน้าต่าง เดี๋ยวเจาะหน้าต่างก่อนนะคะได้หน้าต่างมาสองบานเดี๋ยวกระดาษสองแผ่นนี้นะคะ จะเอามาทำเป็นร้านค้าให้ลูกตรงนี้นะ ตัดครึ่ง อันนี้ทำเป็นฐาน อันนี้ตัดครึ่ง ทุกอย่างตัดครึ่ง ตัดครึ่ง ก็มาทำเป็นฐาน กาวร้อนไม่มี เทปล้วนๆค่ะ ติดตรงนี้ค่ะ ได้เป็นโต๊ะนะคะ ไว้ทำเป็นร้านค้าให้ลูก ตรงนี้ใช้ฝาขวดน้ำนะคะ มาทำเป็นที่จับค่ะฝาขวดน้ำ แปะเทป เป็นกากบาท แบบนี้ แล้วก็เอาไปติด เทป แปะเทปล้วนๆค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ รอลูกๆกลับมาเล่นนะคะโดโซโอกิเยโอกิเยโอตะอะอุลชิโอกิเยเยอาอุลชินะโอ้โหบายบายบายบ โมชิโอ้ย
大きい星。うん。
嬉しいか
僕も入り。
いらっしゃいませ。嬉しいかいらっしゃいませ。
あった。僕は下ろしてまするから。えた、えつ、え買い物行ってくれる？
開始。えた
いいよ。はい。
いらっしゃいませ。
パパ、閉めて。
いらっしゃいませ。
はい。
はーい。パン屋ですか？
閉めない。パパが閉めて。
はい。
パパ閉めてくれる？
はい。オッケー。
今、
いらっしゃいませ。
どんなパンが好きですか？
はい。お願いします。
長いパン。
お長いパンすごい。
長いパン。パン。
ありがとうございます。
うん。短いパン。
次短いパン。あ、ありがとうございます。
はい。パパ。はい。もうまたパンが残ってる。パンないよ。
はい。
パンないよ。
あ、終わり？
パンない。
はい。
パン屋は壊れない。俺僕閉めてパパ。
はい。
大使車買ってきて。
嬉しいですか？うん、いえ、嬉しいか？
大使くん車買ってきて。
えっと、バイバイ。
バイバイ。バックさせて。
อื้อหือ
車バックさせて。
กำลัง
これは
ยุ่งกันเลย ไม่ว่างไม่ว่าง จัดบ้านกันใหญ่เลย อือหือไทชิจัดรถเหรอลูก
全部だ。
โอ้โห บ้านไทชิเหรอลูก
これ、
อืมไทชิเย
これ、僕の車
อืม
ですよ。
เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เอาหนังสือนิทานนี่
もう車早くないかな。
เข้าไปจัด เลยปูพื้นให้ กลัวเขาหนาว
これ来たよ。
เขาเลยเปลี่ยนเป็นบ้านรถแทน ช่วยกันจัดใหญ่เลยสองพี่น้อง อืม
車はこれ。
เลือกรถเลือกรถเข้าไปจัดกันอ่ะ